คุณเคยสงสัยไหมว่า เมื่อฝรั่งมาเมืองไทยครั้งแรก พวกเขาคิดอย่างไรกันแน่ หลายคนบอกว่ากลัว กลัวอาหาร กลัวอากาศร้อน กลัวภาษา แต่พอมาถึงจริง ๆ ความรู้สึกกลับเปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว วันนี้เรามีเรื่องราวจากนักเดินทางต่างชาติมากกว่า สิบ คน ที่มาแบ่งปันประสบการณ์จริงของพวกเขาในเมืองไทย เรื่องราวที่ว่าพวกเขาคิดอะไรก่อนมา และสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง บางเรื่องน่ารัก บางเรื่องอาจจะช็อก แต่ทุกคำพูดคือประสบการณ์จริงที่ไม่มีการปิดบัง เริ่มกันที่นักเดินทางคนแรก เธอชื่อลอร่ามาจากออสเตรเลีย นี่เป็นครั้งที่ สาม ของเธอในเมืองไทยแล้ว ก่อนจะมาครั้งแรกเมื่อ สาม ปีก่อน ลอร่าบอกว่าเธอแค่คิดถึงเรื่องอาหารเท่านั้นเอง ได้ยินมาว่าอาหารไทยอร่อยมาก มีรสชาติหลากหลาย และก็เรื่องของชายหาดที่สวยงามเหมือนพาราไดส์เลยทีเดียว สำหรับชาวออสเตรเลียแล้ว เมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมรองจากบาหลี เพราะอยู่ใกล้และไปง่าย แต่พอมาถึงกรุงเทพจริงๆ ลอร่าบอกว่าเธอตกตะลึงเลย กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ แน่นอนว่าดูล้นหลามไปหน่อย แต่สิ่งที่ทำให้ลอร่าประทับใจมากที่สุด ไม่ใช่อาหารหรือชายหาด แต่เป็นเรื่องของความมีน้ำใจของคนไทย เธอบอกว่าผู้คนที่นี่ใจดีมากจริงๆ ทุกคนกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือ แม้แต่การเปรียบเทียบกับออสเตรเลียที่เป็นที่รู้จักในเรื่องความเป็นมิตร เธอก็ยังรู้สึกว่าเมืองไทยชิลกว่า และสงบกว่าไม่มีความเครียดอะไรเลย คุยกับใครก็ง่าย และที่สำคัญคือมีนักเดินทางจากทั่วโลกมากมายทำให้รู้สึกว่าง่ายที่จะหาสิ่งที่เหมือนกันกับทุกคน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ลอร่าเล่าก็คือ เรื่องของการเดินทางทางจิตวิญญาณของเธอ เธอบอกว่าการค้นพบวัดและศาสนาพุทธในเมืองไทยทำให้เธอประหลาดใจมาก การเข้าถึงด้านนี้ง่ายดายมากจริง ๆ ไปวัดพูดคุยกับพระ ฝึกสมาธิ ฝึกโยคะ ทุกอย่างเข้าถึงได้และพวกเขาต้อนรับเธอด้วยความยินดีอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ลอร่าอยากฝากข้อความถึงคนที่ยังไม่เคยมาเมืองไทยว่า มันน่ากลัวน้อยกว่าที่เห็นในตอนแรกมาก อย่ากลัวเรื่องภาษา อย่ากลัวเรื่องอาหาร หลังจากผ่านไป สองสาม วันคุณจะชินกับมัน และทุกคนกระตือรือร้นที่จะช่วยคุณมาก แค่มาแล้วสนุกกันไปเลย ต่อมาเป็นคู่รักจากออสเตรเลีย พวกเขามาเมืองไทยเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว และตอนนี้พวกเขากลับมาอีกครั้ง เพื่อทำการเดินทางแบบวนซ้ำเล็กน้อย จากกรุงเทพไปเกาะต่างๆ แล้วขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ และปายก่อนจะไปเวียดนามต่อ เมื่อถามว่าก่อนมาครั้งแรกพวกเขาคิดอย่างไร คำตอบคืออากาศร้อนมาก ชุมชน backpacker แข็งแกร่ง และมีกิจกรรมให้ทำมากมาย พวกเขาแค่จินตนาการถึงชายหาดที่สวยงามและเกาะที่สวยงามเท่านั้น ไม่มีอะไรเปิดความคาดหวังมากไปจนจริง ๆ แต่พอมาถึงแล้ว พวกเขาบอกว่าเมืองไทยเป็นสถานที่ที่ง่ายมากที่จะไปไหนมาไหน ชาวบ้านช่วยเหลือคุณได้ทุกอย่างจริง ๆ และมีกิจกรรมให้ทำมากมาย เช่นเดินเที่ยวน้ำตก ขึ้นน้ำตก ชมช้างณเขตรักษาพันธุ์ช้าง เห็นวัด จุดชมวิว ทุกอย่างล้วนเป็นการผสมผสมของวัฒนธรรมและงานปาร์ตี้ ท่ามกลางความร้อนแรง แต่ตอนนี้พวกเขาคุ้นเคยกับความร้อนแล้ว มาถึงครั้งแรกจะหนักหน่อยแต่ก็เข้าท่าได้เร็ว สิ่งที่พวกเขาอยากบอกกับนักเดินทางที่กำลังจะมาเป็นครั้งแรกก็คือ ในฐานะ backpacker คุณต้องการจัดกระเป๋าให้มีน้ำหนักลด คุณสามารถซื้อของในท้องถิ่นได้ด้วยราคาที่ค่อนข้างถูก เมื่อเทียบกับยุโรปหรือตะวันตกโดยทั่วไป สิ่งที่พวกเขาไม่ชอบก็คงจะเป็นเรื่องของการถูกรบกวนเพื่อซื้อของในเมืองอย่างกรุงเทพ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ได้มีแต่ที่นี่เลย ส่วนเชียงใหม่พวกเขาบอกว่าไม่รู้สึกยุ่งยากเลย จุดหักมุม ประสบการณ์ที่แตกต่าง แต่เรื่องที่น่าสนใจที่สุดคงจะเป็นเรื่องของแกรนท์ชายหนุ่มจากโอเรกอนอเมริกา นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาเมืองไทย และเป็นการเดินทางเที่ยวเดี่ยวครั้งแรกนอกสหรัฐอเมริกาด้วย เขาอยู่ที่นี่มาประมาณ ยี่สิบห้า วันแล้ว และกำลังจะออกไปอีก สาม วัน เมื่อถามว่าเสียใจไหมที่ต้องจากไป เขาบอกว่าเศร้า แต่คิดถึงความหนาวเย็น แกรนท์บอกว่าเขาไม่ได้ทำการวิจัยมากนัก เขาแค่รู้ว่าภาคเหนือมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่า และมีประสบการณ์ทางวัฒนธรรมมากขึ้น เกาะต่างๆ เหล่านี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้และอยากดำน้ำ ส่วนกรุงเทพก็เป็นเพียงเมืองใหญ่ขนาดใหญ่ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดในตอนแรก แล้วมันเป็นไปตามความคาดหวังไหม เขาตอบว่าทางเหนือได้ดีมาก เขารักมันที่นี่จริง ๆ เพราะเขาไม่ชอบปาร์ตี้หรือดื่มเหล้า ทางเหนือนั้นเชื่องช้าและไม่มีใครรบกวนคุณที่จะไปซื้อของของเขาเลย มันสุดยอดมาก แต่สิ่งที่ทำให้แกรนท์ประหลาดใจมากที่สุดก็คือกรุงเทพ เขาคิดว่าตัวเองคงจะตื้นตันมากเพราะไม่เคยไป super city มาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเคยดู The Hangover อะไรทำนองนั้นจะคิดว่า โอ้เดี๋ยวก่อน มันบ้าไปแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันเยี่ยมมาก ใช้งานง่ายสุดๆ และผู้คนก็ใจดีมาก แกรนท์มีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าโฮสเทลของเขาอยู่ใกล้ๆกับถนนข้าวสารแค่บล็อกเดียว เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนถึงไปถึงเสียงดังตลอดทั้งคืน เขาแนะนำว่าคุณควรอยู่ห่างจากตัวเมืองอย่างน้อย สองถึงสามบล็อก หรือว่าลองนั่งแท็กซี่ออกไปจากถนนข้าวสารโดยสิ้นเชิงเลย เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้พิจารณามัน เขาแค่จะลำดับตามถูกที่สุด และเห็นว่าอันที่ลดราคาไปครึ่งหนึ่ง ในสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งจากแกรนก็คือเรื่องของอาหาร เขาบอกว่าอาหารไทยที่นี่ดีขึ้นและราคาถูกมาก ร้านอาหารตะวันตกหลายแห่งที่เขาเคยไป เช่น ร้านราเมงและซูชิ นั้นอร่อยดี แต่อาหารไทยที่อร่อยจริงๆ คืออาหารที่ถูกที่สุดที่คุณสามารถทานได้ที่นี่ เบอร์เกอร์ประมาณ สี่ร้อย บาท แต่เขามากินข้าวกลางวันกับหมูกระเพราและไข่ประมาณ เก้าสิบ บาท ราคาถูกมากและทุกๆอย่างที่เขาได้ลองก็ดีมาก แบรนด์บอกว่าเขาโชคดีมากกับทริปนี้ไม่ได้มีอะไรขัดข้องกับสิ่งใดเลย ไม่ได้พลาดบัสหรือเครื่องบิน หรือไม่ได้ดื่มน้ำหรือผักที่ไม่ดี สุขภาพจึงแข็งแรง เขาพยายามเปิดใจให้กว้าง ไม่ได้คาดหวังมากจนเกินไป สิ่งเดียวที่เขาสามารถเปรียบเทียบได้ก็คือเวียดนาม เขาเคยไปทำงานที่เวียดนาม สร้างโรงเรียนในเมืองชายฝั่งตอนกลาง ภายนอกเมืองนั้นสภาพเสื่อมโทรมมาก มีกระท่อมและกระทมทำเองที่ทำมาจากโคลนและดินเหนียว แต่เมืองไทยพัฒนาไปไกลมากกว่า เขาไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากการคิดออกเมื่อมาถึงที่นี่ ข้อความที่เขาอยากฝากก็คือ เปิดใจให้กว้างและสนุกไปกับมัน คุณมีเพียงชีวิตเดียวดังนั้น คุณก็อาจจะสนุกกับมันไปด้วยเช่นกัน มุมมองที่น่าสนใจนักเดินทางสาวยุโรป มาถึงคู่รักสาวจากสาธารณรัฐเช็ก พวกเขามาเป็นอาสาสมัครที่เมืองไทย พวกเขาตัดสินใจมาเป็นอาสาสมัครที่นี่ เพราะว่าต้องการลองประเทศอื่นในเอเชีย และเมืองไทยดูสบายใจขึ้นครั้งแรกในเอเชีย เพราะว่าทุกอย่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวและหาซื้อได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่น การเดินทางคุณสามารถไปที่แอป จองรถบัสหรือรถไฟ และไปที่สถานที่ที่คุณต้องการไปได้ หนึ่งในพวกเขาบอกว่าเธอสนใจวัฒนธรรมเอเชียโดยรวมไม่ค่อยได้สนใจในเมืองไทยมากนัก เธอเรียนภาษาจีนจึงมีความสนใจในประเทศจีนมากกว่า แต่พวกเขามีความรู้ทั่วไปและอยากมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง พวกเขาค้นหาทางออนไลน์และมีคนหนึ่งเป็นนักวางแผนที่ดีมาก พวกเขาสื่อสารถึงสิ่งที่อยากทำสถานที่ที่อยากไปและค้นหาตั้งสิ่งของต่างๆ หลังจากที่พวกเขามาถึง พวกเขากำลังวางแผนทุกอย่างตามทางของพวกเขาเอง ถ้าพวกเขาชอบเมืองก็พักอีกหนึ่งคืน พวกเขาตัดสินใจณจุดนั้นว่าต้องการที่จะอยู่หรือไปต่อ เมื่อเทียบกับสาธารณรัฐเช็กแล้ว วัฒนธรรมมีความแตกต่างกันมาก แต่พวกเขาคาดหวังไว้ พวกเขาขอบคุณที่ผู้คนที่นี่มีน้ำใจ เป็นมิตร และช่วยเหลือได้มาก เมื่อเกิดปัญหาพวกเขาสามารถถามใครสักคนและพยายามสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ หรือแสดงคำแปลหรือแผนที่ให้ดู แล้วพวกเขาก็จะแสดงให้พวกเขาดูว่าต้องทำยังไงด้วย พวกเขากำลังเข้าร่วมโครงการอาสาสมัคร สอง โครงการ โครงการหนึ่งในประเทศมาเลเซีย และอีกหนึ่งโครงการในเมืองไทย ในเมืองไทยพวกเขาจะพักอยู่ในหมู่บ้านกะเหรี่ยง ซึ่งพวกเขาต้องการช่วยทำสวน ทำอาหาร ทำงานบ้าน เมื่อเป็นไปได้ อาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขาและชนกลุ่มน้อยด้วย สิ่งที่พวกเขาอยากจะบอกกับคนที่มาเมืองไทยเป็นครั้งแรกก็คือ สาธารณรัฐเช็กเป็นประเทศที่ไม่เชื่อพระเจ้า แต่ที่นี่ผู้คนเคร่งศาสนามาก มีวัดวาอารามและสิ่งต่างๆ มากมาย ดังนั้นก็ควรรู้ว่าต้องทำยังไง และควรประพฤติตัวอย่างไรในพนอมนั้นจะดีกว่า ควรเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อที่จะสามารถ enjoy และมีเวลาอ่านเมนูได้อย่างง่ายดาย พวกเขาชอบทานผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วงมาก สิ่งที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากคือคำเตือนเกี่ยวกับกับดักนักท่องเที่ยว พวกเขาบอกว่าอย่าโดนโกงนะ ท่องเที่ยวให้มากที่สุด ชมวัฒนธรรม พบปะผู้คนใหม่ๆ ไม่ต้องกังวลกับอะไรก่อนเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้ว แค่ระวังตัวเอง เมื่อถามถึงกับดักนักท่องเที่ยวแบบไหน พวกเขาบอกว่าเนื่องจากพวกเขาเป็นชาวต่างชาติอย่างเห็นได้ชัด คนท้องถิ่นบางคนอาจจะต้องการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมสำหรับต่างๆ โดยเฉพาะการนั่งแท็กซี่หรือรถตุ๊กๆ คุณต้องจัดราคาก่อนนั่งรถ แต่หลังนั่งรถคุณอาจได้ยินราคาที่แตกต่างจากคนขับ ดังนั้นใช้แอปอย่าง InDrive หรือ Bolt มันมีประโยชน์มาก และอีกอย่างคือการนั่งรถบัสท้องถิ่นก็เป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ จากเรื่องราวที่เราได้ฟังมาทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือ เมืองไทยไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวธรรมดา แต่มันคือสถานที่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบความมีน้ำใจของคนไทย การได้อีกง่ายๆในการเดินทาง อาหารที่อร่อยและราคาถูกหรือแม้แต่ การได้สัมผัสกับวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณที่เข้าถึงได้ง่าย สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดคือ ทุกคนที่เราพูดคุยด้วยล้วนมีประสบการณ์ที่ดีเกินความคาดหวัง แม้ว่าจะมีความกังวลหรือความกลัวในตอนแรก แต่พอมาถึงแล้วความรู้สึกเหล่านั้นก็หายไปหมด บางคนกลัวอากาศร้อน บางคนกลัวอาหาร บางคนกลัวภาษา แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ปัญหาเลย ผู้คนที่นี่พร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ การเดินทางก็ง่ายได้ด้วยแอปต่างๆ อาหารก็อร่อยและถูกกว่าที่คิด และที่สำคัญที่สุดคือบรรยากาศที่ชิลและไม่มีความเครียดอะไรเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนอยากกลับมาอีกและอีกเหมือนลอร่าที่มาถึง สาม ครั้ง หรือคู่รักที่กลับมาเที่ยวซ้ำอีกครั้ง สิ่งที่น่าชื่นชมจากนักเดินทางเหล่านี้คือความตั้งใจที่จะเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ พวกเขาไม่ได้มาด้วยความคาดหวังที่สูงจนผิดหวัง แต่มาด้วยใจที่พร้อมจะเรียนรู้และปรับตัว พวกเขายอมรับในสิ่งที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ศาสนาหรือวิถีชีวิต และนั่นทำให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากการเดินทางครั้งนี้ การที่แกรนบอกว่านี่เป็นการเดินทางเที่ยวเดี่ยวครั้งแรกนอกสหรัฐอเมริกาของเขาด้วย และเขาเลือกเมืองไทยเป็นจุดเริ่มต้น นั่นพิสูจน์ได้ว่าเมืองไทยเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับมือใหม่ในการเดินทางต่างประเทศจริง ๆ
และก่อนจบเรามาดูคอมเมนต์จากผู้ชมที่ดูคลิปนี้กันหน่อย คอมเมนต์จาก Michael Travels Michael บอกว่าเขามาเมืองไทยถึง เจ็ด ครั้งแล้ว และทุกอย่างในคลิปนี้ตรงกับความเป็นจริงเลย ความอบอุ่นของคนไทยคือสิ่งที่คุณหาไม่ได้จากที่ไหนเลย และใช่แล้ว อาหารริมทางเดินเสมอดีกว่าและถูกกว่าร้านอาหารตะวันตก เขาแนะนำว่าให้เรียนภาษาไทยพื้นฐานสัก สองถึงสาม ประโยค คนท้องถิ่นจะชื่นชมมาก คอมเมนต์จาก Sarah Adventures ซาร่าบอกว่าคลิปนี้ทำให้เธอร้องไห้ เธอไปเมืองไทยคนเดียวในฐานะผู้หญิงในปี สองพันสิบเก้า และมันเป็นประสบการณ์ที่เสริมพลังชีวิตเธอมากที่สุด เธอรู้สึกปลอดภัยที่นี่มากกว่าในหลายเมืองตะวันตกด้วยซ้ำ รอไม่ไหวที่จะกลับไปอีกหลังโควิด คอมเมนต์จากเดวิด ยู เค เดวิดบอกว่าคำแนะนำเรื่องถนนข้าวสารนั้นล้ำค่ามาก เขาทำผิดพลาดแบบเดียวกันในทริปแรก จองโฮสเทลที่ถูกที่สุด และนอนไม่หลับ สาม คืนติดต่อกัน ครั้งที่ สอง เขาพักที่ย่านอารีแทน ประสบการณ์ดีขึ้นมาก คอมเมนต์จากเอมมาแบ็คแพคเกอร์ เอมมาบอกว่าส่วนของการเดินทางทางจิตวิญญาณสะท้อนกับเธอมาก เธอไม่ได้คาดหวังที่จะพบตัวเองในเมืองไทย แต่วัด การฝึกสมาธิ และบรรยากาศที่สงบโดยรวมได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเธอจริง ๆ เธอกลับบ้านไปในฐานะคนที่แตกต่างไปจากเดิม คอมเมนต์จากทอมฟูดี้ ทอมบอกว่าการเปรียบเทียบอาหารนั้นจริงมากๆ เขาใช้เงิน สองร้อย บาทกับเบอร์เกอร์ธรรมดาธรรมดา แต่ผัดไทยที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเขาราคาแค่ หกสิบ บาทจากรถเข็นริมทาง บทเรียนที่ได้เรียนรู้คือกินอาหารท้องถิ่นเสมอ คอมเมนต์จากลิซ่าวันเดอร์ลัส ลิซ่าบอกว่าเธอชอบความซื่อสัตย์ของคลิปนี้ ไม่ใช่แค่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่มีทั้งด้านดีและด้านที่ท้าทาย คำแนะนำเรื่องแอป Grab นั้นจำเป็นจริง ๆ ช่วยเธอหลายครั้งจากรถตุ๊กๆ ที่เรียกราคาแพง คอมเมนต์จากเจมส์โซโล เจมส์บอกว่าในฐานะคนที่กลัวมากที่จะเดินทางคนเดียว เรื่องราวของแกรนท์สร้างแรงบันดาลใจให้เขามาก ถ้าแกรนท์ทำได้ในการเดินทางคนเดียวครั้งแรกนอกสหรัฐอเมริกา บางทีเขาอาจทำได้เหมือนกัน เมืองไทยเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์จากนีน่าเคาเจอร์ นีน่าบอกว่าคำแนะนำของสาวเช็คเรื่องการเรียนรู้มารยาทในวัดนั้นสำคัญมาก เธอเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนที่ไม่มีความเคารพโดยไม่ตั้งใจ ความตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมเพียงเล็กน้อย สามารถทำให้ประสบการณ์ของคุณดีขึ้นและมีความหมายมากขึ้น เอาละ นั่นคือเรื่องราวของเมืองไทยในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติ และคอมเมนต์จากผู้ชมที่มีประสบการณ์คล้ายคลึงกัน หวังว่าคลิปนี้จะให้ข้อมูลและแรงบันดาลใจให้คุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังวางแผนมาเมืองไทยครั้งแรก หรือกำลังคิดจะกลับมาอีกครั้งจำไว้ว่าทุกการเดินทางเริ่มต้นจากก้าวแรก และเมืองไทยพร้อมที่จะต้อนรับคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะ เพราะเรามีเรื่องราวการเดินทางที่น่าสนใจอีกมากมายรอให้คุณมาค้นพบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ